สวัสดีครับ แนวทางในการเก็บ Platinum Trophy ของเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับ ก็ มาต่อกันจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนนี้เรา ถึงทางเข้าหมู่บ้านมิบุแล้วนะครับ เราจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ยาวไปจน ทำ quest จุกจิกภายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ปราบมินิบอสลินแห่งมิบุนะครับ สาวน้อยนักดนตรี ที่เป็นผีนะครับ ตรงนี้เป็นจุด
合コンししず。
ขายของของเต็นท์พ่อค้าอีกที่หนึ่ง ก็ของที่น่าซื้อก็จะมีน้ำเต้าสีม่วงเนี่ยนะครับ เอาไว้ดับผวา แต่ว่าตอนนี้เงินไม่พอ เกล็ดมณีมัจฉาเนี่ยซื้อไปเลยนะครับ ผมมีทองอยู่
死者がどこ。
ก็กดใช้ โอ้โหมีเงินอยู่เยอะเลยนะครับ ไม่ทันสังเกต ก็ซื้อของซะเลย
ご
อันไหนน่าซื้อบ้าง เกล็ดมณีมัจฉา สาเกอาชินะนะครับ เอาไว้ จริงๆไม่ได้ทำอะไรได้เท่าไหร่ครับ เอาไว้ เลี้ยงเหล้านะครับ
死者たちに。
เราจะได้ฟังเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ เพลินๆ แถวนี้ก็จะมีหมาอยู่แล้วก็ไอเทมนิดหน่อยนะครับ เราเป่าให้หมา อ้าว ทำไมยังกัดผมอีกเนี่ย จะเป่าให้มันกัดกันเอง โอ้ย เดี๋ยวผมเป่าให้หมากัดกันเอง ก็จะกัดกันเองนะครับ จะมีไอเทมซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับชิ้นหนึ่ง ถุงเงินเล็ก แล้วก็ เดี๋ยวจะมีนินจาม่วงอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าใครอยากฟาร์มเลเวลก็มาฟาร์มกับไอตัวนี้ได้นะ มีพิษด้วย โอ้ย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  โอ้โหตายไหมเนี่ย ทำไมเหยียบไม่ได้เนาะ โอ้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  ติดพิษแล้ว ตายเลยครับ ตายได้แล้ว เอ้ เก่งมาก ได้เกตมณีมัจฉา มุดไม่ได้ โอเค กลับมาโหลดขวดยาอีกทีหนึ่ง ไอ้พวกนี้มันจะฆ่าไม่ตายนะครับ เห็นบางคนเขาก็มาฟาร์มกับพวกนี้นะครับ เราไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับฆ่าแล้วมันก็ฟื้นมาใหม่ นี่ก็เข้ามาหมู่บ้านมีบุแล้วนะครับ ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับสู้แล้วมันก็ไม่ตายอยู่ดีครับ ผมวิ่งมาเก็บไอเทมอย่างเดียว ตรงนี้ข้างใต้ มีไอเทมอยู่นะครับ พวกข้างนอกก็เป็นพวกที่ฆ่าไม่ตาย อ้าว ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้มันจะมีผีโผล่มาดึงขา ถ้าจะเก็บไอเทมก็ต้องรีบเก็บแล้วรีบถอยนะครับ นี่ครับ นี่โดนแล้วครับ โอ้โห ถอยครับ ถอย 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 จริงๆมันต้องมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่มี NPC ให้เราคุย บ้านหลังนั้นอยู่ทางไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไล่เก็บไอเทมแถวๆนี้ก่อน โอ้ย จะมีบ้านที่มี NPC หัวตะกร้าอยู่นะครับ ไม่ใช่หลังนี้เหรอ อ๋อ นี่ไงครับ NPC อ้าว ไม่ใช่ หลังไหน หลังไหนเนี่ย หลังนี้ครับ หลังนี้ วิ่งเลยมานี่เอง นี่ NPC หัวตะกร้านะครับ กลัวผี
かご、オラは。おい。かご、かご、落ち着け。ああ、あんた、ただ。このおきおけのかたさしけで。
ก็ คุยถาม quest ได้นะครับ
この村は、あの日、両愛、犬彦は
ก็จะมีพูดถึงอิโนะฮิโกะนะครับ
村の鼻つまみ者だ。だから、その犬、池の向こう側さ。
บ้านของอินุฮิโกะก็จะมีเป็นก้อนเทียนยางสนนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์อัปเกรด
神主とは。神主様はこの村で一川沿い神主みお
แขนกล
都。
แล้วก็มีเจ้าอาวาส
そうかい。おら。
ที่หลอกให้คนในหมู่บ้านกินน้ำอะไรบางอย่างนะครับ ที่ทำให้กลายสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ย อย่ามาตรงนี้ เดี๋ยวอ้อมด้านหลังเอา เรา เห็นหมดเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นบ้าน ไม่ใช่บ้านนะตรงเนี้ย จะมีบ้านของอินุฮิโกะอยู่นะครับ ตรงนี้เก็บหมดแล้วเหลือไอเทมตรงนี้ชิ้นนึง ไอ้บ้านนี้ก็มีไอเทมอยู่นะครับ น่ากลัวจริงๆพวกนี้ยังกับผี เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บของในบ้านนี่นะครับ มาเอาของตรงนี้ก่อน เอ้า ร่วงอีก ยาลูกกร ในบ้านก็จะมีไอเทมอยู่นะครับ ก็ระวังไอ้พวกนี้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้ มีไอเทมอยู่ กระดาษโปรยด้วยดีมาก ไป เดี๋ยวก่อนจะไป จุดวาร์ปข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราไปบ้านของ อินุฮิโกะก่อนซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่ายน้ำไปครับ วันนี้ก็จะมีไอปลา ที่มันกัดคนได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเรายัง ว่ายน้ำ เอ้ย ดำน้ำไม่ได้ อย่าลูกกรอีกแล้ว ไก่ บ้านอินุฮิโกะก็คือตรงนู้นนะครับ ข้างบนก็จะมีไอ้ก้อนเทียนยางสนอยู่นะครับ นี่ผมขอสำรวจนิดนึงเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่ามีไอเทมตรงไหนบ้าง ยาปรับสมดุล เดี๋ยวขอเก็บบ้านข้างบนก่อนครับ มีทางให้ดึงขึ้นไหมเนี่ย ไม่มีจุดดึงตัวเลยนะครับ มีจุดดึงตัวตรงข้างบนนู้นครับ นี่ครับยางสนเผาไฟ คราวนี้มากันเพียบเลยครับ ไอชิ้นนั้นจะลงไปเก็บดีหรือเปล่า ลงก็ได้ชอบเสี่ยง โอ้โหแค่ก้อนขี้เถ้าครับไม่คุ้มเลย ก็หมดธุระกับทางฝั่งนี้แล้วครับ ก็กลับไปฝั่งนู้นนะครับ น่าจะโดดไม่ได้นะตรงเนี้ย มีปลากินคนอยู่ด้วย ชายก็ต้องไปขึ้นทางเดิม เอายันนิดนึง ไปแล้ว โอเค ก็มากดเปิดจุดวาร์ปตรงนี้นะครับ ไอพื้นที่ข้างหลังเราเคลียร์หมดแล้วนะครับ คราวนี้มาข้างหน้าก็จะเจอ Jinzaemon อีกครั้งหนึ่ง เขาตามเสียงมาจนสุดทางแล้วนะครับ
あのきっと、いや。
ก็บอกว่าตามเสียงนักดนตรีหญิงมา แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับ มินิบอส ผีสาวสวยนะครับ ไม่รู้สวยหรือเปล่าเพราะใส่หมวกครอบทางหน้าเลย รินแห่งมิบุนะครับ ก็มาจากตำนานผีของญี่ปุ่นนะครับ
なぜ、何。
今頃はそ会えずな頼りを出したあれも居場所
ไม่ได้สู้นานแล้วผมจำ moveset เขาไม่ได้ด้วย
ね。作座様は。
ตอบยังไงเขาก็จะโจมตีเราอยู่ดีนะครับ
知らぬ。
ああ、どうして皆。
โดนหาว่าโกหกแล้ว ไม่ผู้หญิงชอบหาว่าผู้ชายโกหก โอ้ย โอ้ย เติมเลือดก่อน โอ้ นี่มันกวาดนี่นะ นึกว่าท่าแทง โอ้โห ฟันแรงจัง อื้อหือ แรงมาก เหยียบหัว เหยียบหัวไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มเกียร์ส้ม มามา ไปหนึ่งชีวิต
ああ。
ทำไมไปใช้ท่าไอ้นี้เนี่ย หนึ่งอักขระติดกันสองตัวดีกว่า
作左様、来てくれぬなら、せめて代わりに。
โอ้ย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  โดนเหยียบหัวไปเรื่อยๆ โอเค โหยาหมดโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
よかった。
โอเค แล้วก็ข้างหน้าพื้นที่ข้างหน้าก็จะเป็นทางไป
作左様、代わりにあの子をよこしてくれた。
ห้องบอสนะครับ ห้องบอสของ
そこに
area นี้ก็คือนักรบสงร่างวิญญาณ
いるのですね。
ก่อนอื่นเรากลับมาคุยกับ Jinzaemon ก่อน ได้วิชาที่ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เวลาเราใช้ท่านินจาสังหารเดดโบเนี่ย กลับมาคุยกับ Jinzaemon ครับ ก็จะจบ quest เขาตรงนี้นะครับ
そあしのれあのついさ今ま奏でよく。
ก็จะได้พระจิโซของ Jinzaemon นะครับ เอาไว้เก็บพลังชุบชีวิต
わし。
ครับ ก็เดี๋ยวตอนหน้าไปลุย area ถัดไปนะครับ แล้วก็ ไปปราบบอสนักรบส่งร่างวิญญาณกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ